สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเช้าที่สดใสเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางเนาะค่ะ ที่ดีๆเนาะค่ะเด็ดๆเนาะค่ะของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะได้จับคู่เน้นให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากปล่อยเลขวิ่งมาแล้วเนาะค่ะต่องวดเนาะค่ะมือนี่เนาะค่ะคุณแม่น้ำเดือนได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะจับคู่ บนล่างให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาแล้วเนาะค่ะหรือเขามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่าคุณแม่น้ำเดือนจะจับคู่เน้นให้ตัวใดจะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะ ค่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ มารับชมรับฟังกันเลยเนาะค่ะว่าคุณแม่ค่ะ วันที่เนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่เนาะค่ะ สิบหกเนาะค่ะพี่น้อง ที่สิบหกคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะได้จับคู่ให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่น้ำเดือนได้จับคู่ให้แล้วนะคะ ค่ะ แนวทางของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแม่น้ำเดือนก็ปล่อยเลขวิ่งตั้งแต่ตองวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่น้ำเดือนก็ได้จับคู่ให้เนาะค่ะ สิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิบหกเด้อค่ะ สิบหกกุมภาพันธ์เนาะค่ะ หกหก แม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้อง แม่น้ำเดือน นะคะได้จับคู่ให้เราเด้อค่ะพี่น้องจับคู่ให้บนล่างเนาะค่ะพี่น้อง จับคู่เนาะค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะแอดก็มีข่าวดีมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ แอดก็มีข่าวดีนะคะวันนี้เนาะค่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ กลุ่มฮานอยฟรีเนาะค่ะพี่น้องเข้ากลุ่มฮานอยฟรีเด้อบ่ต้องเสียตังค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะกลุ่มฮานอยลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องที่ อยากเข้ากลุ่มฮานอยฟรีเนาะค่ะ add ไลน์มาได้เบอร์นี้เด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะกลุ่มฮานอยฟรีเนาะค่ะพี่น้อง add ไลน์มาเบอร์นี้เลยค่ะ add ไลน์เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นกลุ่มฮานอยฟรีแล้วก็ลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีทั้งลาวและไทยเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องสนใจเนาะค่ะอยากเข้ากลุ่ม ฮานอยลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเข้าฟรีเนาะค่ะเพราะ ค่ะข้าวฟรีนะคะค่ะพี่น้องสนใจเนาะค่ะกับทั้งฮานอยทั้งลาวทั้งไทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายๆนั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสนใจก็แอดไลน์มาได้เนาะค่ะที่แอด เอาให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคุณแม่น้ำเดือนได้จับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่น้ำเดือนได้จับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่ให้เนาะค่ะ บนเด้อค่ะพี่น้องจับคู่บนให้เนาะค่ะ บน นี่เนาะค่ะพี่น้องที่คุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะ ให้เลขวิ่งตั้งแต่ต่องวดเด้อค่ะนี่ค่ะเป็นของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องต่องวดแม่น้ำเดือนเนาะค่ะสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขวิ่งเนาะค่ะที่คุณแม่ให้มาตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสี่ห้าหกเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะมือนี่คุณแม่น้ำเดือนได้จับคู่ให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะได้จับคู่ บนล่างให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้จับคู่บนล่างให้แล้วเนาะค่ะเน้นๆเลยเด้อค่ะแนวทางของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเม็ดเดียวเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องบนเนาะค่ะ บนมีอยู่ นี่นะคะ หนึ่ง แปดห้าเนาะค่ะ หนึ่ง ห้า แปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะกะซ้ำกะเม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวเนาะค่ะพี่น้องก็ นี่เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ บนเนาะค่ะต่อมาล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ล่างเด้อค่ะพี่น้องล่าง ค่ะล่างเนาะค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเลขวิ่งไม่เคยหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ของคุณแม่ก็เขาเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะที่ให้มาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ล่างเนาะค่ะคุณแม่ให้มาเม็ดเดียวเน้นๆเลยเด้อค่ะคุณแม่ให้มาล่างเนาะค่ะ นี่ค่ะเม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องบน ให้มาเม็ดเดียวเลยเนาะค่ะหนึ่งแปดห้าหนึ่งห้าแปดเด้อค่ะพี่น้องสองตัวเนาะค่ะแปดห้าห้าแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ลองเอาไปหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะคุณแม่ก็นำเดือนก็ได้ส่งมาก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะคุณแม่นำเดือนที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพั ห้าร้อยหกสิบหก มาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องล่างเนาะค่ะศูนย์สามเนาะค่ะเม็ดเดียวแข็งแข็งเลยพี่น้องค่ะงบน้อยอย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องงบน้อยดูด่วนเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางคุณแม่นำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ หวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะค่ะแอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะคุณแม่ก็ให้มาเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ พิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่ก็เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่ก็เน้นให้ เนาะค่ะก็ทำก็เม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้องเน้นๆเลยเนาะค่ะ เน้นๆเลยค่ะพี่น้องหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของคุณแม่น้ำเดือนล่างเม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะมั่นใจขนาดไหนก็ แค่เม็ดเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะศูนย์สามเนาะค่ะล่างเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไป วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ ค่ะแนวทางของคุณแม่นำเดือนซ้ายวิ่งซ้ายลูดนี่ก็อย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องหรือเลขวิ่งอาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจจะกอดข้อกันมาก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่ได้จับคู่ให้บนล่างเลยเนาะค่ะ บนล่างเม็ดเดียวเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเม็ดเดียวเน้นๆเนาะค่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ ค่ะคุณแม่นำเดือนก็ได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะพี่น้องร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะค่ะเดี๋ยวฝนก็ตกเนาะค่ะเดี๋ยวก็อากาศหนาวเนาะค่ะเดี๋ยวก็ ฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะรักษาสุขภาพร่างกายดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พี่น้องรวยๆเฮงๆปังๆตลอดไปทุกคนเนาะค่ะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ